พี ซี โอ เอส เนี่ยค่ะเป็นโรคที่หมอพูดบ่อยๆว่าความรุนแรงเขามีหลายระดับ บางคนรู้วินิจฉัยแล้วว่าเป็น พี ซี โอ เอส เนี่ยอาจจะแค่กินยากระตุ้นไข่ให้มีไข่ตกออกมา ไปทำการบ้านเองบางคนอ้าวท้องและน้ำเชื้อดีมีปัญหาแค่ไข่ไม่ตกเฉยๆท้องได้ง่ายๆเลย พอแค่กินยากระตุ้นไข่ แต่บางคนก็ยากคำว่ายากหมายถึงกินยากระตุ้นไข่ก็ไม่ค่อยจะโตฉีดยาแล้วก็โตเยอะเกิน หรือไปถึงขั้น อิกซี่แล้วคุณภาพไข่ก็ไม่ดีได้ตัวอ่อนไม่สวยเลย ความรุนแรงมีหลายระดับมากๆ ถ้าถามว่า ไอ ยู ไอ มีโอกาสสำเร็จไหม ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสำเร็จต้องเข้ามาประเมินกันก่อนว่า step แรกน้ำเชื้อไม่ได้มีปัญหา เพราะถ้าเป็น พี ซี โอ เอส แต่น้ำเชื้อไม่ดีด้วยก็ ไอ ยู ไอ ก็ยากนะ สมมติตัวน้อยวิ่งไม่ดี ไอ ยู ไอ ก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าน้ำเชื้อดี พี ซี โอ เอส ต้องเริ่มจากกระตุ้นไข่ด้วยการกินยาก่อนนะ แล้วก็อาจจะปรับโดสไปเรื่อยๆ ดูว่าการตอบสนองของไข่ต่อยาที่ให้เป็นยังไง บางคนหมอให้ยากินแบบ max dose แล้วก็ยังไม่ค่อยโต ก็เลยต้องให้ยาฉีดต่อ พอให้ยาฉีดต่อกลายเป็นว่าเราอยากได้ไข่แค่สักใบสองใบแค่นั้นแหละสำหรับการ ไอ ยู ไอ แต่กลายเป็นโต เจ็ดแปด ใบ ซึ่งเราไม่สามารถทำ ไอ ยู ไอ ได้ที่ไข่โตจำนวนเยอะขนาดนั้น เนื่องจากว่ามันจะมีความเสี่ยงกับการตั้งครรภ์แฝดที่มากเกินไป เกิน สี่ ใบขึ้นไปจริงๆหมอก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำ ไอ ยู ไอ แล้วอะบางคนก็เลยต้อง cancel ไป สุดท้ายก็ต้องไปกระตุ้นไข่เพื่อทำ อิกซี่ เพราะว่า อิกซี่ เราไม่กังวลอยู่แล้วไข่จะโตกี่ใบเราดูดออกมาผสมข้างนอกหมด แล้วค่อยเลือกตัวอ่อนใส่กลับเข้าไปจะไม่เสี่ยงกับการตั้งครรภ์แฝด เอาเป็นว่าต้องประเมินก่อนยากง่ายแค่ไหนว่ากันอีกที